นักเรียนคะ วันนี้เราจะเริ่มต้นเรียนในหน่วยการเรียนรู้ที่หนึ่งซึ่งมีชื่อว่าแนวคิดเชิงคำนวณ ฟังดูอาจจะคล้ายๆคณิตศาสตร์ หรือการเขียนโปรแกรมใช่ไหมคะ แต่จริงๆ แล้วแนวคิดเชิงคำนวณนั้น หมายถึงวิธีคิดอย่างเป็นระบบที่ช่วยให้เราสามารถวิเคราะห์ปัญหา และหาทางแก้ไขอย่างมีเหตุผลไม่ใช่แค่ใช้กับคอมพิวเตอร์เท่านั้นนะคะ แนวคิดนี้ใช้ได้กับชีวิตประจำวันของเราด้วย เช่น การวางแผนทำงานบ้านการคิดลำดับขั้นตอน หรือแม้แต่การเล่นเกมพร้อมแล้ว เรามาเริ่มเรียนรู้กันเลยนะคะ แนวคิดเชิงคำนวณ คือกระบวนการคิดอย่างเป็นระบบและมีเหตุผล เพื่อช่วยเราแก้ปัญหาออกแบบระบบ หรือแม้แต่ทำความเข้าใจ พฤติกรรมของมนุษย์ และสิ่งรอบตัวเรา โดยใช้หลักการของวิทยาการคอมพิวเตอร์ค่ะ นั่นหมายความว่าเราไม่ได้ใช้แค่กับการเขียนโปรแกรมเท่านั้น แต่ยังสามารถนำไปใช้ในชีวิตประจำวันได้ด้วยค่ะ นักเรียนคะ รู้ไหมทำไมแนวคิดเชิงคำนวณถึงสำคัญ เพราะมันช่วยให้เราสามารถแก้ปัญหาได้อย่างมีประสิทธิภาพมากขึ้นค่ะ เราสามารถแบ่งปัญหาที่ใหญ่และซับซ้อนออกเป็นส่วนเล็กๆ ที่จัดการได้ง่ายกว่าเดิม และยังช่วยให้เราคิดอย่างเป็นระบบ คิดวิเคราะห์ และวางแผนทีละขั้นตอนอย่างเป็นลำดับ นอกจากนี้แนวคิดเชิงคำนวณยังช่วยให้เราสร้างสรรค์สิ่งใหม่ ๆ ได้ด้วยนะคะ เราสามารถนำแนวคิดนี้ไปใช้ประยุกต์กับการสร้างผลงานใหม่ ๆ หรือแก้ไขปัญหาต่างๆ ในชีวิตประจำวันและงานที่เราสนใจได้ค่ะ ดังนั้นการเรียนรู้แนวคิดเชิงคำนวณ จึงเป็นสิ่งที่สำคัญและมีประโยชน์มากๆค่ะ ในหน่วยนี้เราจะเรียนรู้เกี่ยวกับองค์ประกอบสำคัญ สาม อย่างของแนวคิดเชิงคำนวณได้แก่การแจกแจงปัญหาการมองหารูปแบบการคิดเชิงนามธรรม ซึ่งช่วยให้สามารถแก้ปัญหาอย่างเป็นระบบ ชัดเจน และนำไปประยุกต์ใช้ในชีวิตประจำวันได้